ดูสามคลิปสั้นแล้วนะฮะคืออยากจะเป็นตัวแทนละเอออยากจะเป็นคนที่ get user ให้กับ BigBot แล้ว หรือว่าอยากจะมาใช้ Ai BigBot แล้วนะครับเพราะว่าใช้ BigBot ได้เงินด้วย ก็เดี๋ยวมาดูคลิปนี้นะครับวิธีการกันนะครับ ไปที่สินค้านะครับ เราจะมีโปรอยู่สองโปรเลยครับ คือ subscribe รายเดือนกับ subscribe รายปีนะครับ รายเดือนเนี่ยถ้าคุณ subscribe วันนี้ โปรนี้นะครับอาจจะหมดหรืออาจจะหมดในหรือหมดช้านะครับ บริษัทจะให้เรา ห้าสิบ Big Point คืนกลับมาด้วยอ่านะฮะส่วนรายปีเนี่ยจะคืนกลับมา สามร้อย Big Point ครับทุกคนฮะและทุกคนจะได้สิทธิ์นะครับในการเรียนคอร์สนั่นเองครับรายเดือนเนี่ยคุณจะได้เรียน สิบห้า คอร์สโอ้โห สิบห้า คอร์สคุ้มมากคุณ คอร์สเนี่ยคุณสามารถไปทำอาชีพได้เลยนะฮะส่วนรายเดือนเนี่ยห้าสิบจากรายปี ห้าสิบสาม บทเรียนรับรองว่าเรียนซ้ำเรียนซ้อนเรียนจนเป็นเรียนจนเป็นปรมาจารย์ได้เลยนะฮะและอย่างนั้นก็จะมีคลิปการสร้างรายได้ก็เอาไว้ดูนะครับติดขัดตรงไหนโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาผู้แนะนำพึ่งพึ่งพาใครเลยพึ่งพาตัวเองดีสุดนะครับแล้วก็ทำงานด้วยความเข้าใจง่ายสุดนะฮะอย่างรายเดือนเนี่ยคุณก็กดสั่งได้เลยอ่าพอที่สั่งซื้อสินค้าเลยนะเป็นขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยากอะไรเลยในการ Active นะครับ แล้วก็ วิธีการชำระนะครับก็จะเป็น คิว อาร์ PromptPay ก็ได้ใครมี เอส ซี บี ซี เอฟ ก็จะขาดหลังจากที่คุณชำระเสร็จมันจะขึ้นว่าโปรแบบนี้นั่นหมายความว่าคุณเป็นผู้ที่สามารถโปรโมท เอ ไอ ใช้ Ai BigBot ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววิธีการพร้อมลุยในคลิปที่ ห้า ครับ